พระธรรมเทศนาชุดหลวงปู่เล่านิทาน เทศในวาระต่างๆโดยองค์หลวงปู่หา สุภโร วัดสักกะวัน ภูกุ้มข้าว อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์
คนไม่ยอมกลับคอยฟังหลวงปู่พูดอีก คอยฟังหลวงปู่
รอฟังนิทาน
รอฟังนิทานจากหลวงปู่อีกค่ะ
เราฟังนิทานอีกแล้วครับผม
ไม่มีใครยอมกลับ
นะ ก็ นิทานก็เป็นเรื่องพระพุทธเจ้าของเรา เสวยชาติเป็นกุมาร อยู่กับพระบิดามารดา อายุท่านได้7 ขวบ มีปัญญาแก้ไขได้ทุกอย่าง มีปัญญาที่ว่าสัมภาวะ กุมาร เมื่อ โลกทั้งหลายขัดข้อง ต้องไปหากุมารคนนี้ สมัยก่อน ท่านเล่นอยู่ตามภาษาเด็ก เลยว่า มีพระราชาองค์หนึ่ง มีความประสงค์ อยากจะบริสุทธิ์แต่ไม่ปฏิบัติ อยากให้คนไป สรรเสริญ อยาก มีคนให้ ไม่ถูกนินทา ให้สรรเสริญไม่ถูกนินทาว่ากล่าว แล้วก็ มีความประสงค์ อยากขึ้นสวรรค์ ในชาตินี้ และชาติหน้า แล้วก็มีความประสงค์อยากไปนิพพาน จะทำอย่างไร คิดอยู่ในพระทัย เลยสั่ง เสนาบดีมานี้ เลยบอกความประสงค์ ข้า เราอยาก มีคนนับถือไม่ให้ มีคลหะนินทา จะทำอย่างไร ข้อหนึ่ง ข้อสอง เราอยากไปสวรรค์ ในภพนี้ และชาติหน้า ไม่อยากไปตกนรก ทำอย่างไร ในที่สุดเราอยากไปนิพพาน เสนาบดีไม่มีปัญญา โอ้ยถ้าไม่มีปัญญา ออกไปถาม บ้านน้อยเมืองใหญ่ ไป เตรียมตัว ให้เสนาบดีไปหาทาง ไปถึงเมืองพาราณสีอินเดียนี่แหละ ได้ทราบว่า มีกุมารคนหนึ่ง อายุ7 ขวบ แก้ปัญหาได้ทุกอย่าง เสนาบดีตรงเข้าไปถาม กุมารนั้น เล่นอยู่ตามภาษาของเด็ก แต่ว่าเล่นอยู่คนเดียว มีสระน้ำ เล่นน้ำอยู่ พอไปถึง พี่ชาย เรียกว่าสัมภมะ มีคนมาถามปัญหา ใครล่ะ มือนั่น เป็นเสนาบดี ก็มา พอเด็ก มาถาม เสนาบดีก็ถาม มีพระเจ้าแผ่นดิน ของข้า มีความประสงค์ มีปัญหามาถึงท่าน กุมาร ปัญหาอะไร พระเจ้าแผ่นดินของข้า มีความประสงค์ ไม่อยากจะให้คนนินทา ว่ากล่าวต่างๆ ทำอย่างไร นี่ข้อหนึ่ง แล้วก็ มีความประสงค์อยาก จะขึ้นสวรรค์ ในชาตินี้ และชาติหน้า ทำอย่างไร ในที่สุด อยากไปนิพพาน ทำอย่างไร กุมารก็ แสดงออก ข้า จะบอกให้ ไปกลับไป กราบทูลพระองค์ท่านนะ พระเจ้าแผ่นดินของท่านนะ ถ้าท่านไม่อยากให้คนกระหักนินทา ให้ท่าน เดินตามทาง เสนาบดีไม่ลุก ให้เดินตามทาง หมายความว่า ไม่ได้เดินในทางเท้า ได้เดินโดยทางกระแสจิต เสนาบดีงงเลย เข้าใจไหม กุมาร สอนถาม ไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจ ทางนั้น ไม่ใช่ทางเดินทางโดยเท้า ทางเดินด้วยกระแสจิต คือทางสองทาง สัมมาทิฏฐิ ทางหนึ่ง ความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิ นี่เป็นทางที่ให้เดิน มิจฉาทิฏฐิไม่เดิน เดินทางสัมมาทิฏฐิ ถ้าเดินสัมมาทิฏฐิแล้ว คนสรรเสริญยินดีมากไม่มีคนนินทาหรอก ข้อหนึ่ง ข้อต่อไป ท่าน พระองค์ท่านอยาก ไปสวรรค์ ยกเอาทานเป็นข้อแรก ไปนี้ตกกราบทูลท่าน ให้ท่านบริจาคทาน ให้ท่านรักษาศีล ให้เจริญภาวนานะ ตามปกติ พระเจ้าแผ่นดินไปหาล่าเนื้อ วันทุกวันทุกวันฆ่าเนื้อเบื่อปลา ให้พระองค์รักษา ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนานะ สามข้อ จำไว้ ตอนที่ ได้ขึ้นสวรรค์ แน่นอนชาตินี้ชาติหน้าอีก ชาติหน้าก็ ให้สร้างบุญกุศลไว้ สี่ข้อ ศรัทธาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทา ถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการบริจาคทาน ปัญญาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัญญา ถ้าสี่อย่างนี้เพียบพร้อมแล้ว ขึ้นสวรรค์แน่นอน อยากไปนิพพานอีก ถ้าอยากไปนิพพานให้เดินตามทาง ไปเดินเดินเดินตามเสียทางอริยมรรคหกมีองค์แปด สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาสติสัมมาสมาธิ แปด ทางนี้ แน่นอนเลยถึงนิพพาน กลับไปกราบทูลพระเจ้าแผ่นดินตั้งแต่นั้น ไม่ไปล่าเนื้อเลย ทรงบริจาคโอ้ยพระเจ้าแผ่นดิน สาธุสาธุ นี่เรื่องของพระเจ้าแผ่นของพระพุทธเจ้าของเรา อายุ8 ขวบ ไม่ได้เรียนหนังสือ บุญกุศลของท่าน ได้บำเพ็ญมาหลายชาติแล้ว อย่างนี้ บุญกุศลนี่ ให้ กอบโกยไว้ ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิเอาโหติ ย่อๆ